มันเป็นควายดึงดอกประกันไปพ่อดึงที่ควายดึงดอกได้ไม่แม่ไม่ได้ดูดาบฟีน้ำมือเยี่ยมลูกกระดิ่งมาตองลูกหนึ่งลูกพ่อเยี่ยมลูกควายลูกดอกเยี่ยมลูกเยี่ยมกันเป็นควายลูกดอกเยี่ยมแม่ตายเยี่ยมแล้วเยี่ยมลูกไอ้เยี่ยมดอกเยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยมดอกเยี่ยมเยี่ยมดอกเยี่ยมดอกเยี่ยมกันไปควายเยี่ยมดอกเยี่ยมพ่อเยี่ยมเยี่ยมกันไปควายเยี่ยมพ่อเยี่ยมกระดิ่งมาตองกันนั่งเยี่ยมกันเยี่ยมกันเยี่ยมเยี่ยมโง่เยี่ยมดาบฟีน้ำเยี่ยมดาบฟีน้ำพ่อเยี่ยมเยี่ยมแม่เยี่ยมกันไปควายลูกดอกเมื่อเราไม่ได้พ่อเยี่ยมกันไปเยี่ยมกันไปควายลูกดอกเยี่ยมแม่แม่เยี่ยมกันไปเยี่ยมเยี่ยมกันไปเยี่ยมไอ้เจ้าเยี่ยมกันมอนไปเยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยมมึงเป็นคนมาที่เยี่ยมมึงเป็นคนดีดอกไม่กันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่เยี่ยมกันพี่เยี่ยมเยี่ยมพี่พ่อพี่เยี่ยมกันเลยพี่ว่าเยี่ยมกันพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบคนเยี่ยมกันเป็นควายดอกกันพี่พ่อไม่ได้ทุกคนเป็นทุกคนพ่อตัวอะไรพ่อไปเยี่ยมดอกไปกันเลยว่าเยี่ยมดอกเยี่ยมไป3 ต่อ 1พ่อแต่เยี่ยมกันพี่พ่อเยี่ยมกันพี่พ่อเยี่ยมกันพี่พ่อเยี่ยมกันพี่เยี่ยมกันพี่ควายเยี่ยมกันแล้วเยี่ยมเยี่ยมพ่อไม่ได้พ่อเยี่ยมกันพี่ควายดอกพ่อเยี่ยมกันก็หยดควายเยี่ยมแบบหนึ่งเยี่ยมหัวแบบหนึ่งควายดอกเยี่ยมเยี่ยมกันควายเยี่ยมนี่กระดาษเป็นคนเยี่ยมไม่ได้แม่หาพ่อแม่มันควายดอกแม่มึงไม่รู้พ่อโอ้ยโอ้ยดูดอกมึงเยี่ยมดอกเยี่ยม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 ใบเบื่อแล้วดูดาฟรีแล้วมึงเยี่ยมดูดาฟรีแล้วมึงเยี่ยมลาวแล้วพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมแล้วพ่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมเลยควายดอกเยี่ยมเลยพ่อเยี่ยมเลยดอกเยี่ยมเลยควายเด็กได้ไม่กล้าแล้วแล้วมึงไม่กล้าแล้วแล้วมึงเยี่ยมเลยควายได้ไม่กล้าแล้วแล้วมึงพ่อเยี่ยมเลยควายเยี่ยมกูหลีกดอกแล้วพ่อเยี่ยมเลยควายดอกเยี่ยมพ่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อพ่อไอ้พ่อเยี่ยมกันไปควายพ่อเยี่ยมไปควายดอกไปก็เยี่ยมกันเยี่ยมกระดาษพี่พ่อเยี่ยมพ่อแม่เยี่ยมกระดาษพี่พ่อที่ไปเยี่ยมกันไปควายพ่อพี่ด้วยเยี่ยมกระดาษไปควายพี่พ่อพ่อพี่เยี่ยมเยี่ยมแม่เบื่อแม่พี่เยี่ยมกันไปควายพ่อแม่พ่อพ่อเยี่ยมกันไปพ่อเยี่ยมไปพ่อไอ้พ่อดูได้ใช่ไหมพ่อมึงได้เชี่ยดอกพี่เยี่ยมกันเลยพ่อเยี่ยมกันแม่เยี่ยมกันเป็นควายเยี่ยมกันเป็นพ่อเยี่ยมคนไปเยี่ยมกันพ่อพ่อแม่แต่พ่อแม่มันไม่กล้าเรียนรถเยี่ยมกันเยี่ยมกันพ่อเยี่ยมแม่ไปพ่อกับพ่อเยี่ยมกันเป็นควายมันต้องหาแม่มันเยี่ยมเลยไม่กล้าเลยมันต้องหาแม่มันควายเดี๋ยวแม่ตายเลยแม่ตายแล้วพ่อเยี่ยมกันเป็นควายเป็นเยี่ยมกันเป็นเยี่ยมกันพ่อเยี่ยมกันควายเยี่ยมกันแล้วพ่อเยี่ยมกันพี่ยายแม่ดูยังแม่ดูแม่ดูเยี่ยมกันเยี่ยมกันเยี่ยมกันควายเยี่ยมกันควายแม่ตายเยี่ยมกันเยี่ยมกันนี่ก็แบบคนเยี่ยมกันเป็นควายเยี่ยมกันพ่อแม่เยี่ยมกันเป็นควายไอ้เยี่ยมดูเราไอ้ดอกเยี่ยมดูดีมือเยี่ยมกันพี่พ่อเยี่ยมกันเป็นควายพ่อเยี่ยมกันเป็นควายเยี่ยมกันเป็นควายพ่อเยี่ยมแม่มันเฟื่อยมันก็เยี่ยมกันเยี่ยมดอกกันเป็นพ่อเป็นพ่อแม่เยี่ยมกันเยี่ยมกันเยี่ยมกันเด็กดอกเนี่ยแม่เรียกดอกเยี่ยมแม่มันเป็นคนที่ไม่ได้มาต่อพ่อหาพ่อหาแม่เยี่ยมดอกเยี่ยมก็ด่าไปดิเยี่ยเด็กมันก็ด่าไปควายแม่แม่แม่แบบแล้วก็ด่าแม่มันเยี่ยมกันเยี่ยมกันเลยเยี่ยมกันไปควายเยี่ยมไปเลยแม่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมกันไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกันไปควายเยี่ยมกันไปเยี่ยมกันเยี่ยมกันเรื่องเยี่ยมกันไปเยี่ยมกันไปพ่อเยี่ยมกันกูไม่เยี่ยมพ่อตายเยี่ยมกันเลยพ่อกัน เยี่ยมแล้วพ่อเยี่ยมกูบอกเลยไม่คล่องคุยแล้วมาเรื่องกูได้เยี่ยมกูดอกกูแล้วไม่เก่งหรอกเยี่ยมไปพ่อเยี่ยมกันไม่ต่อยควายไม่คุยแล้วมาเยี่ยมกันไม่ต่อยควายเรียบอกแล้วรู้แล้วเยี่ยมกันแล้วไม่ควายเยี่ยมแม่ตายพี่รู้ว่าแม่ตายเยี่ยมแม่ตายพ่อมึงเยี่ยมกันแล้วไม่ควายไม่กล้าแล้วมึงไม่กล้าแล้วเยี่ยมกันแล้วไม่พ่อเยี่ยมไม่กล้าแล้วเยี่ยมกันแล้วไม่ควายดอกไม่กล้าแล้วแม่ตายมึงก็รู้ตัวรู้แรงตายแล้วพ่อมึงเยี่ยมคนแล้วไม่ได้นั่งไปที่แบบแม่ไปเยี่ยมแล้วไม่ได้เยี่ยมกันแล้วเยี่ยมแล้วไม่ได้กูด่าพี่แล้วด่าพ่อมึงเยี่ยมด่าพี่พ่อมึงพี่ลาด้วยไม่กล้าแล้วมึงกูด่าพี่แล้วพ่อมึงเยี่ยมไม่เคยไม่อยากมีพ่อแม่เป็นคนมาพี่มึงเป็นควายเยี่ยมหยอกแม่มึงพี่ลาแล้วพี่ไม่กล้าเลยพ่อมึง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 พ่อมึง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 พ่อเยี่ยลาด้วยพี่ไม่เชื่อเลยเยี่ยกูด่าคนแล้วเยี่ยมมึงไปพ่อเยี่ยมเยี่ยมเด็กหยอกกันกูไปเยี่ยมมาเพื่อเยี่ยเด็กหยอกกันไปพ่อเยี่ยมมึงไม่พ่อเด็กหยอกเยี่ยแม่ตายมึงก็รู้ตัวแม่ตายแล้วพ่อเยี่ยมมึงก็เด็กหยอกไปกันแล้วเยี่ยก็เดือดแล้วมึงไปพ่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมเด็กมึงไปพ่อเยี่ยมมึงไปควายเยี่ยเด็กหยอกเยี่ยมมึงไปเยี่ยตายพ่อไปเยี่ยมมึงไปเยี่ยตายพ่อไปเยี่ยมมึงไปควายเด็กมึงเยี่ยมมึงไปเยี่ยเด็กหยอกเด็กมึงเยี่ยมก็หยอกแล้วพี่มึงพ่อแล้วก็ดีไปตองแล้วก็ดังคนอื่นไปกันไปกันรู้เยี่ยแล้วก็ไปพ่อเยี่ยมเยี่ยมมึงเลยเยี่ยมเยี่ยมกันไปกันไปเด็กหยอกเยี่ยมเยี่ยมแก้มึงรู้มึงรู้ตัวแก้ไปเยี่ยมเด็กหยอกไปเยี่ยมมึงรู้ตัวแม่ตายเยี่ยมมึงรู้เยี่ยมแล้วก็ดีลองแล้วก็ลองเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่รู้ตัวเยี่ยมเยี่ยมมึงรู้กระจอกพ่อเยี่ยมมึงรู้เยี่ยมควายเด็กหยอกเยี่ยมแม่เยี่ยมกันเลยตัวนี้เลยไม่พ่อเยี่ยมกันเลยแต่พ่อแม่เยี่ยมพ่อเรื่องแม่เยี่ยมกันเลยควายเด็กหยอกเยี่ยมมันเป็นชิบหายแม่ไม่ควายเด็กหยอกพ่อกระจอกควายพ่อเยี่ยมกันเลยกูดูควายพ่อก็เยี่ยมกูรู้พ่อตายเยี่ยมไม่ได้เยี่ยมพ่อตายแล้วพ่อเยี่ยมเยี่ยมกันเลยพ่อเพื่อนด้วยแต่พ่อแม่พี่เยี่ยมพ่อเยี่ยมเยี่ยมฟุ้งโชว์เราแม่เยี่ยมกันแบบโชว์เราแม่มึงควายเด็กหยอกพ่อมึงเยี่ยมเด็กหยอกพ่อพ่อเยี่ยมมึงเยี่ยมพ่อเยี่ยมนี่พ่อมึงเยี่ยมเจ้าตีพ่อเยี่ยมมึงเยี่ยมพ่อเยี่ยมกันไปต้องเยี่ยมเยี่ยมเด็กหยอกกันเยี่ยมมันพ่อเยี่ยมหยอกไปพ่อเยี่ยมเลยควายเด็กหยอกเยี่ยมมันพ่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมเด็กหยอกพ่อเยี่ยมกันพ่อไปควายไม่กล้าเลยมึงเยี่ยมเยี่ยมล่ะแล้วมึงก็จะโชว์หมาแม่มึงควายเด็กหยอกเวลาพ่อแล้วพ่อแม่มึงเยี่ยมเยี่ยมกันไปควายไปพ่อมึงกันควายเด็กหยอกแม่มึงควายเด็กหยอกพี่แม่มึงเยี่ยมมึงเยี่ยมพ่อมึงเยี่ยมเด็กหยอกพี่พ่อพี่พ่อพี่เด็กหยอกแล้วพี่มึงรู้ว่าพ่อมึงเยี่ยมว่าพี่เยี่ยมมาให้กระดาษมีคนแล้วมันมีบอกว่าเด็กหยอกไม่กล้าแล้วว่าเยี่ยโง่ที่เรื่องพี่พ่อมึงจะลงกูดูพ่อเยี่ยดูด่าพี่บ่าพ่อพ่อมึงดูด่าพี่พ่อเยี่ยแม่เยี่ยไปกันโง่พ่อโง่เยี่ยมเยี่ยมกันเยี่ยควายเด็กหยอกเยี่ยมกันมันจอดควายเยี่ยมแล้วมามึงเยี่ยมแม่มึงตายมึงรู้ตัวแม่มึงตายใช่ไหมมึงโชว์เราหาแม่มึงควายมึงโชว์เราเยี่ยควายเด็กหยอกดูด่าพี่พ่อมึงเยี่ยมเยี่ยแม่มึงครับ3 2 1พ่อเยี่ยมไปเที่ยวกันลูกพ่อเยี่ยมกันเยี่ยเราเยี่ยนี่กันหนูว่าเยี่ยมกันพ่อเยี่ยมเยี่ยมโชว์เราหาแม่มึงควายมึงเยี่ยมกันแล้วเยี่ยเด็กหยอกกันเราเยี่ยมกันกันพ่อเยี่ยมกันแม่เยี่ยมกันพี่พ่อที่เยี่ยมกันพ่อเยี่ยมกันแล้วพี่พ่อเยี่ยมมาดูกระดาษพี่ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมดูเลยมันก็รู้ตัวพี่เยี่ยมแล้วก็พ่อเยี่ยมมันก็รู้ตัวนะเยี่ยมกระดาษพี่ก็รู้ตัวพ่อมึงเงี้ยหมาพ่อแม่มึงเงี้ยหมาพ่อแม่มึงเยี่ยมกันแล้วพี่พ่อเยี่ยมกันแล้วเยี่ยมกันพ่อเยี่ยมเยี่ยมไปเยี่ยมคนไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมพ่อเยี่ยมเด็กหยอกเยี่ยมแล้วไม่เยี่ยมพ่อกระดาษพี่ครูอะไรใส่เยี่ยมกันแล้วเยี่ยมพ่อเยี่ยมกันแล้วเยี่ยมควายหยอกกันไม่พ่อแม่มึงเยี่ยมกระดาษพี่แม่มึงเยี่ยมกระดาษพี่พ่อมึงเยี่ยมแม่มึงพ่อมึงพ่อมึงเยี่ยมหยอกไปดิเยี่ยมกันไปเยี่ยมพ่อ เด็กพ่อเฮีย พ่อมานั่งข้างหาแม่ เฮียมานั่งข้างหาแม่มึงหยอกไม่ได้เลยพ่อเฮียมันก็ไปควายเฮียโง่นะมึงไอ้เฮียโคตรโง่นะทุกควายมันก็ไปควายโง่นะมึงเฮียมันก็ไปควายเด็กโง่เฮียเงี้ยพ่อพี่เลยเฮียพี่ไวพ่อเฮียดูดาพี่ดูพ่อพี่ดูดาพี่พ่อดูดาพี่เฮียลูกพี่บ้านกันกันบ้าเฮียหัวพ่อเฮียมันเลยเฮียมันเลยเฮียโง่เฮียมันเลยไปควายเฮียมันเลยไปควายโง่เฮียก็ไปเฮียมันก็ไปตรงพ่อเฮียมันก็ไปควายมันก็รู้ดีเราเฮียมันก็เลยไม่ก็เฮียมันก็รู้กินมีสองตัวเฮียมันก็เลยเฮียแบบเฮียแบบก็เลยแม่เฮียมันรู้แม่แต่เฮียมันก็ไปควายเฮียมันก็ไปเฮียมันก็ไปดูดาพี่ดูดูดาไปกินแบบพี่ดูพ่อเฮียดูดาพี่พ่อกับว่าดูกินแบบเฮียมันก็ไปดูพ่อเฮียมันจนแม่เฮียมันก็รู้ต่อควายเกี่ยวกับแม่แม่แต่มันก็รู้แม่แต่พ่อแม่มันก็ไปเฮียมึงเจอแม่มันก็ไปพ่อเฮียเราแล้วมันเฮียดูดาพี่พ่อเฮียดูดาพี่พ่อเฮียพ่อเฮียกระดับเฮียเฮียเฮียกระดับไปครัวแล้วบ้าเฮีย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 โคกะหรี่แล้วพี่โคกะหรี่โคกะหรี่แล้วไม่รู้จะไงไม่รู้พ่อเฮียโคกะหรี่ยังไม่ไปเลยเพื่อนเฮียดูดาพี่เฮียไม่รู้เฮียมันรู้ด่าเฮียเฮียกันเฮียพ่อเฮียโง่เฮียไม่รู้ของก็ไม่มีสมองไม่มีสมองไม่ไม่เฮียแบบคนไม่ได้มันก็ไม่เคยไม่ได้พ่อเฮียมันนั่งข้างแม่มันก็มันนั่งข้างแม่เฮียดูดาพี่มันเฮียดูพ่อเฮียเฮียโง่มันดูดาพี่พ่อเฮียคอยมันก็ไม่ได้เฮียเราเรื่องความเป็นแต่ก็ไปแต่ก็ดีมันก็ไม่ได้เพื่อนเฮียมันก็ไม่ได้เฮียมันรู้มันก็รู้จะไม่ได้เฮียพ่อเฮียมันก็ไม่ได้ข้อเฮียมันก็ไม่เฮียมันก็ไม่เฮียมันก็เฮียมันก็เฮียมันก็ไม่ควายที่มันก็ไม่ได้ไอ้คนมันก็ไม่พ่อเฮียคนก็เฮียพี่พ่อพี่ดูแลพี่เฮียเราเฮียก็ได้พี่พ่อเฮียมันก็ไม่คนแม่เฮียมันเฮียมันก็ไม่ควายเดี๋ยวมันก็พี่พ่อเฮียมันก็ไม่เคยโทษเฮียพ่อตายเฮียอยู่ในพ่อพ่อตายแล้วพ่อไม่เคยเฮียมันก็ไม่เฮียมันก็ไม่รู้ว่าดูแลพ่อเฮียพ่อพ่อเฮียพ่อเฮียพ่อพ่อเฮียเดี๋ยวกันพ่อเฮียเดี๋ยวกันพ่อเฮียมันเฮียมันก็ไม่ค่อยเดี๋ยวมันพ่อเฮียมันก็เฮียแม่ตายมันรู้แม่ตายมันก็เลยไปดูพ่อเฮียมันก็พี่มันของแม่มันคอยดูมันของแม่เฮียมันของแม่เฮียดูพี่พ่อตอนเฮียดูกูดูตรงเฮียกูดูเฮียก็เราก็ดูใจว่าแม่กูเฮียใจว่าแม่ไม่รู้พ่อเฮียก็แม่เฮียกูดูพี่พ่อเฮียมันก็เฮียเดี๋ยวเฮียเฮียมันก็พ่อตายมันเฮียมันก็เฮียเราก็เลยมาไงเฮียมันก็ไม่พ่อกูเฮียว่าเฮียมันก็ไม่ควายเฮียมันก็ไม่พ่อเฮียก็ไม่พ่อเฮียเดี๋ยวเฮียไม่แม่มันเขา แม่มันเยี่ยมมันเยี่ยมมันก็ไม่ได้พ่อเยี่ยมมันก็คอยมันก็เยี่ยมมันเยี่ยมมันก็เยี่ยมพ่อกูเยี่ยมโคเดือดมึงเยี่ยมมันก็เยี่ยมมันก็อยู่ในพ่อกูเยี่ยมเยี่ยมมันก็เยี่ยมก็ทำเก่งคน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 มาเยี่ยมกูไม่เยี่ยมมันก็อยู่ในพ่อกูแม่มึงเยี่ยมมันเยี่ยมโดดพี่ดูเยี่ยมเลยต้องเรียนตอนกันเยี่ยมมันก็อยู่ในพ่อเยี่ยมมันก็ไม่คนไม่พ่อเยี่ยมก็ได้พี่คนแล้วเยี่ยมมันก็ไม่อยู่ในพ่อพี่เยี่ยมเดี๋ยวไม่ได้มันวิ่งง่ายนะมันเยี่ยมเดี๋ยวเยี่ยมพ่อเยี่ยมเยี่ยมแม่เยี่ยมเดี๋ยวนี่แบบว่าเยี่ยมเยี่ยมด้วยควายด้วยควายเยี่ยมก็ไม่อยู่ในพ่อเยี่ยมพ่อตายไม่ได้เลยเยี่ยมพ่อตายแล้วพ่อเยี่ยมด้วยพี่ด้วยพ่อเยี่ยมเดี๋ยวพ่อเยี่ยมกันได้ไปพ่อมึงเยี่ยมกันเยี่ยมเดี๋ยวเยี่ยมกันไปไม่นั่งบ่าแม่ไม่ค่อยได้เยี่ยมไปพ่อเยี่ยมแม่ตายเยี่ยมเดี๋ยวพ่อเยี่ยมกันไปไม่พ่อเยี่ยมช่วยทำเยี่ยอะไรกันกันเยี่ยมช่วยเยี่ยมควายเดี๋ยวด้วยพี่เยี่ยมส่วนน้ำเยี่ยมด้วยพี่มึงเยี่ยมเดี๋ยวไปพ่อมึงก็ได้เยี่ยมกันไปควาย แม่มึงไม่กล้าด่าไปได้พ่อมึงไม่กล้าด่าเยี่ยมพ่อมึงเยี่ยมแม่เยี่ยมมึงเยี่ยมกันไม่ได้พ่อเยี่ยมกระดาบกูดูควายเดี๋ยวเยี่ยมนั่งไปแม่หาพ่อเยี่ยมนั่งบอกแม่พ่อมึงสกอไก่พ่อมึงที่มันเรื่องกูไปเยี่ยมสกอไก่เรื่องกูไม่ได้ไอ้เยี่ยมเดี๋ยวแกไม่รู้ลายพูดกูไม่ได้ไปเลยบ้างโดนดับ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 ชนะ พ่อกับเยี่ยมจะต่อกูควายดับไปต่อหาพ่อมึงควายเดี๋ยวไม่กล้าดับไปเฮียเดี๋ยวไม่กล้าดับมึงเฮียเดี๋ยวในพ่อแต่พ่อแต่เฮียเมื่อกี้ดับแล้วใครควายเดี๋ยวเฮียมันก็ไม่ต้องเฮียไปด่าเป็นคนแล้วแม่เฮียแม่มึงควายเฮียแต่พ่อแม่มึงเฮียโง่แต่พ่อแม่มึงเฮียกับพ่อเฮียเดี๋ยวดับพ่อแม่มึงควายเดี๋ยวไม่กล้าเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวไม่กล้าแล้วเฮียพ่อที่มึงเลยควายเดี๋ยวว่าแม่มึงเฮียมึงก็ไม่ต่อควายเดี๋ยวกระดาษยิงแม่มึงก็ไม่ต่อควายแม่มึงเฮียมึงเลยที่พ่อแม่มึงไอ้เฮียว่าได้เฮียหาแม่มึงควายเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่มึงควายเดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษฟรีนะมึงอยู่ในพ่อมึงไม่ต้องเฮียมันนะคะแม่มึงเฮียมึงก็ไม่อยู่ในพ่อเฮียมึงก็ไม่อยู่ในพ่อมึงเฮียมึงก็ไม่อยู่ในเฮีย